กระดิ่ง Ciao.
สวัสดีค่ะ
จ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า Sukanya Channel เรียนรู้ฮู้นำกันก็มาคือเก่าเด้อจ้า มื้อนี้ จ้าพี่น้อง มื้อนี้สุกัญญาสิพาพี่น้องมาเรียนรู้ฮู้นำกันเรื่องหยัง ตามสุกัญญามาเบิ่งเลยจ้า จ้าพี่น้อง สุกัญญามาเที่ยวอัลบาเนีย
วาโลนา จ้าพี่น้อง ข้าวโพดนี่ฝักหนึ่งบ้านเฮาก็ประมาณ 40 บาทจ้าพี่น้อง อยู่นี่เขาขาย 150 เลกจ้ะ 150 เลก ถ้าเป็นเงินยุโรปก็ 1 ยูโร 50 จ้ะพี่น้อง
สุกัญญาว่าสิไปตลาดพี่น้อง ว่าจะไปซื้อปลา
20 บาท
สุกัญญาก็เลยไปเห็นเขาย่างข้าวโพดขาย ฮอดบ่ได้ไปฮอดซื้อปลาจ้ะพี่น้อง มันมีปลาขึ้นจากทะเลมาขายใกล้ๆ บ้านสุกัญญา สุกัญญาก็เลยบ่ได้ไปซื้อปลาซะเลย สุกัญญาก็เลยซื้ออยู่หม่อง <laughs> เขาเอามาขายเลยจ้ะพี่น้อง เพิ่งปลดออกจากดางจ้ะพี่น้อง สุกัญญาก็เลยได้กินข้าวโพดร้อนๆ ค่ะ
จ้า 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 จ้า
แซ่บจ้ะ ฮ้อนๆ ตอนนี้สุกัญญากินบ่เป็นจ้ะ ใช่ไหม มาได้ต่อ
Sembra neanche che sta mangiando l'aragosta, cazzo.
บ่ได้กินข้าวโพด ข้าวโพดย่างมาหลายปีแล้วจ้ะพี่น้อง
Piccolino mi mangia il capoto.
บ่ได้กินข้าวโพดย่างโดน พอได้กินหน้าตาก็สิดูมีความสุขอย่างนี้ละจ้า
Sembra neanche che sta mangiando l'aragosta, cazzo.
มันเป็นข้าวโพดข้าวเหนียวจ้ะพี่น้อง ต้องฟ้าวกินจ้ะ เดี๋ยวมันสิแข็ง มันบ่แม่นข้าวโพดหวานเนาะจ้ะพี่น้อง หรือว่าสุกัญญาว่าเป็นข้าวโพดที่เขาปลูกแล้วเอาไปคั่วเป็นป๊อปคอร์นมากกว่าจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเหมือนมันจะแข็งไวแหมจ้ะพี่น้อง เม็ดมันก็น้อยๆ ถ้าข้าวโพดข้าวเหนียวก็สิบ่แข็งไวปานนี้เด้เนาะจ้ะพี่น้อง แต่ก็ใหม่ๆ ฮ้อนๆ จ้ะ แซ่บจ้ะพี่น้อง
จ้าพี่น้อง ถ้ามักคลิปนี้จังใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้สุกัญญาได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆ ต่อๆ ไปนะจ้า จ้า มื้อนี้ก็เท่านี้นะจ้า หวัดดีจ้า เจ้า เจ้า เจ้า